สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีบรรยากาศเดินสวน มีสีเขียวๆมาฝากค่ะทุกคนดูนี่อากาศดีเวอร์ อืม เดี๋ยวเราจะไปเดินดูเห็ดกันนะคะไม่รู้ว่ามีคนเขาบอกว่ามีเห็ดออกนะคะ เป็นเป็นเห็ดอ่าเห็ดหูหนูนะ แต่ป่านี้ไม่เคยไปนะคะ เพื่อนเขาไปเก็บมาแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่าเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่ามันจะมีเห็ดให้เก็บหรือเปล่านะ ให้บรรชมบรรยากาศสีเขียวนะคะ เริ่มเข้าฤดูร้อนแล้ววันนี้ เมื่อวานนี้อากาศก็ร้อนมากค่ะ ที่นี่ค่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศานี่ก็ถือว่าร้อนสุดๆแล้วสำหรับคนที่นี่นะ นะคะ สวนก็เริ่ม เริ่มมีสีเขียวนะ ต้นไม้ก็เริ่มผลิใบ ออกออกใบแล้วหญ้าก็เขียวขจี คน ให้ชมบรรยากาศสวยๆนะคะ แต่ว่าจุดหมายของเราวันนี้ที่จะไปนี่คือจะไปดูเห็ดนะคะ ทุกคน ตามประสาคนบ้าเห็ดนะจ๊ะทุกคนจ้า มีคนบอกว่าเห็ด เห็ดหูหนูกำลังออกงามเลยป่านี่ แต่ว่าบ่เคยไปหรอกจ้ะ หมู่เขาไปเก็บมา เพื่อนสาวไปเก็บมาจ้า ก็เลยจะไปดูว่ามันจะมีหรือเปล่า เขาบอกว่ากำลังมีเยอะ ถ้าที่ดอกเล็กๆนี่เขาไม่เก็บมาก็มีนะ นี่ค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะสวยมากเลยเขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณ อูอ่า University นะคะของเมืองโคโลญนะคะ สวยมาก ด้านใน ตอนนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ ก็ต้นไม้ใบหญ้าเขียวขึ้นมา ถนนแห่งต้นไม้เลย สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เดินมาเดินมา <laughs> เป็นจะถ่ายอย่างเดียวไม่พูดไม่จา โอ้ยเหมือนหุ่นยนต์เลย <laughs> อ้าวยังไม่จบอีกเหรอ <laughs> นึกว่าปิดไปแล้ว อุ้ยสะพาน
เดี๋ยวขากลับไปไอ้ไอ้นี่ ไปร้านเอเชีย
ไปสิ ไปด้วย
ขากลับนู่นนะ
ก็นั่นแหละ สวยว่าตรงนี้ ทุกคนตรงนี้ดูสะพานตรงนี้ค่ะ ทุกคนสวยมาก วันนี้เรามาถ่ายตรงสะพานนี้มา ยืนคู่กัน เนี่ย สวยบรรยากาศดีมากนะคะ เขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้ ความเขียวเนี่ย มุมนี้สวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายรูปคู่กันนะ อ่า University นะคะ ของโคโลนนี่เป็น มหาวิทยาลัยที่ยาวอ่าเก่าแก่นี่ค่ะ ว่าส่วนนี้ก็เป็นบริเวณด้านใน เป็ดมีขาเดียวว่าเขาเก็บขาอยู่เห็นไหมนะห้อยลงมานิ้วห้านิ้วสี่นิ้วนั่นน่ะทุกคนดูเป็ดดูเป็ด เป็ดขาเดียว คนโน้นอ่ะ คนโน้นคนโน้นบอกว่าเป็ดขาเดียว ทุกคนดูนี่นักศึกษาเขาขี่จักรยานมาเรียนกัน จักรยานเพียบ
เขาเรียกอะไรเนี่ย
ฮะ ก็จักรยาน
ป่าช้า
ฮะ
เพราะว่าของนักศึกษาเนี่ยป่าช้า
ป่าช้าอะไรล่ะ
ป่าช้าละจักรยาน
อ๋อป่าช้าจักรยานคนนั้นเขาว่าป่าช้าจักรยาน
ป่าช้าจักรยานของนักศึกษา
<laughs> ก็นั่นแหละที่บอกว่านักศึกษาเขาขี่จักรยานมามาเรียนกันเขาก็มาจอดไว้ตรงนี้ด้านหน้านี้ด้านในนั่นจะเป็นตึกอ่ะตึกที่เขาเรียนนะคะ ข้างในนั่นนะคะ
ของจริงหรือของปลอม
อ่าคืออะไรคะ
โห
ของจริงค่ะ แต่ว่าทำสี นี่ไงสวนตรงนี้มันจะเป็น
นี่เรามานี่ก็ได้เรามาดู
เออ เนี่ย
ตรง
วันนี้เป็นวันชมสวนนะคะ ทัวร์อยู่อ่า อ่ามหาวิทยาลัยแห่งเมืองโคโลนนะคะทุกคน ข้างในนั่นนะเป็นมันจะเป็น
มีอันนี้ด้วยนะ
อ๋อไอ้นี่ลาเวนเดอร์ นี่ตรงนี้สวยมาก
โอ้ยเป็นหวัดเลยหอมมาก
คืออะไร ดอกดอกดอกอะไรหอมมากเลยนะ
หอมดอกอันนี้ไง ไม่รู้
เนี่ยสวยมากเลย
หอมดอกอันนี้จนเป็นหวัดเลย
อืม อืม
อันนี้ไม่มีปลาหรอกนะ มีแต่น้ำขังไม่ใช่
มีไหม อืมบ่อน้ำ
ไม่มีปลา
บ่อน้ำเก่าแก่ อย่าบอกนะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ไม่ศักดิ์สิทธิ์ขออะไรไม่ได้นอกจากจะทำเอง
<laughs> ความศักดิ์สิทธิ์ไม่มีอยู่จริง
ไม่งั้นก็ขอร้อยล้านก็ได้แล้ว
นี่ตรงครีบหรือว่าขาเขาเนี่ย
เออจะจะรวยร่ำจะร่ำรวย
เนี่ย จะได้ล่ำให้แฟนล่ำๆไงคะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ วันนี้เป็นวันทัวร์ ทัวร์มหาวิทยาลัย แห่งเมืองโคโลนสวยมากบรรยากาศดี
ร้อน
โอ้อิจฉาเป็ดจังเลย
อันนั้นห่าน
ทั้งเป็ดทั้งห่านเลยดู มีความสุขมากๆอิจฉาแม้กระทั่งเป็ดคนบ้าอะไร นี่ค่ะ บ้าไปแล้ว คนดูนางพญาหงส์ สวยมาก อ้าว กางปีกสิคะ อุ้ยอย่าไล่ฉันนะ ดูเขามองเขามองแบบว่า เธออย่าไปไกลนะ ฉันเป็นห่วงอะไรประมาณนี้เนาะ เห็นไหม แต่ว่าก็ไม่เข้าใกล้หรอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนางจะวิ่งไล่จิกเอา เนี่ยแถวนี้เยอะมาก แล้วก็มีความสุขมากเลย ดูสิ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะคะ อุ๊ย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  เรียกใหญ่เลย เธออย่าไปไกล ฉันเป็นห่วง กลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้ ฉันคิดถึง โอ้ นางกลับมาแล้วค่ะ บ้านแต่นี้ บ้านแถวนี้แต่ละหลังนี่สุดยอดเลยเนาะ มีแต่บ้านสวยๆ แถวนี้นะคะ เป็นในตัวเมืองโคโลนนี่หาดูบ้านเป็นหลังยากนะ ส่วนมากเขาจะอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์กันนะคะทุกคน เนี่ยมาเดินป่าได้แอปเปิลคนละลูกก็อยู่หรอก ไม่อยู่หรอกเดี๋ยวจะแดกขนมปังต่อ
นี่ก็จะเห็นก็จะหิวเหมือนกันแต่ว่ากินแอปเปิล
<laughs> เนี่ยดูบรรยากาศสิคะทุกคน
แต่ไม่ได้มีอันนั้นนะ ไม่ได้มีอันนั้น
อืม ดูนี่
เออเดี๋ยว
กินแอปเปิล
เราไม่นั่งเพราะว่าถ้าจะนั่งก็
ป่านี้ใหญ่มาก อืม อืมผักอะไรต้นใหญ่ๆ เนี่ยถ้ามีมันจะเป็นขอนเล็กๆ ทุกคนเนี่ยเราเดินมาถึงสวนอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ตั้งแต่ออกมา สวนตรงนี้สวยมาก ส่วนมากคนจะมาเดินแล้วก็ออกกำลังกายนะพาเด็กมาลูกมาแล้วก็พาหมามา พาหมามาเดิน ทุกคนดูนี่มาเจอดงผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ เก็บกันมันเลย ผักเสี้ยนฝรั่ง นี่คือผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ ที่จะเป็นดอกขาวๆเนี่ยค่ะ ช่วงนี้จะเป็นหน้าของเขานะคะเพิ่งออกนะ จะอ่อนๆ เอาไปดองนี่อร่อยมากเลยนะคะนั่นดองอร่อยกว่าผักเสี้ยนไทยบ้านเราอีกนะคะ ทุกคน คนที่นี่นะก็คนเยอรมันเขาก็รู้จักนะ มันเป็นสมุนไพรนะพืชสมุนไพร นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บผักเสี้ยนฝรั่งไป ไปดองกันนะคะ